สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของการสอบนะคะ คุณครูหลายท่านก็คงจะใช้เวลาในการตรวจข้อสอบ นานพอสมควรใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้นะคะ โสจะมาแชร์ประสบการณ์การตรวจข้อสอบแบบปรนัยสำหรับการศึกษาในยุค 4.0 นะคะ ที่แสดงผลลัพธ์แบบทันทีค่ะ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูลให้เราด้วยเสร็จสรรพ โดยเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะคะ มีชื่อว่า ZipGrade ค่ะ การใช้งานก็ ง่ายๆค่ะ แล้วก็ฟรีอีกแล้วนะคะ สำหรับแอปพลิเคชัน ZipGrade นะคะ มีจุดเด่นก็คือ สามารถใช้สมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตในการสแกนเพื่อตรวจคำตอบนะคะ นอกจากนี้ก็ยังรองรับคำตอบที่ใช้ปากกาสีแดงก็ได้ สีน้ำเงินก็ได้ หรือสีดำก็ได้ค่ะ มีความรวดเร็วในการตรวจ สามารถที่จะวิเคราะห์ค่าคะแนนสูงสุดต่ำสุดได้นะคะ สามารถที่จะ Export นะคะ ออกมาในรูปแบบของ CSV หรือว่า PDF ก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ใช้แบบฟรี เขาจะรองรับการสแกนคำตอบได้แค่เดือนละ 100 ครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ละท่านก็จะมีอีเมลหลายตัวอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครหลายๆ Account ก็ได้ค่ะ หรือสามารถที่จะเสียเงินก็ได้ค่ะ มาดูขั้นตอนการใช้งานเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ต้องไปสมัครสมาชิกก่อนค่ะ เข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็พิมพ์ zipgrade.com ค่ะ ตามนี้นะคะ สำหรับผู้ที่ยังไม่มี Account นะคะ เราก็ไปที่ New User ค่ะสำหรับผู้ที่มี Account แล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่ Login ตรงนี้ได้เลยค่ะ โสเคยสมัครไว้แล้วนะคะ โสก็จะ Login เข้ามาเลยค่ะ วิธีการสร้างห้องเรียนนะคะ ก็ไปคลิกที่ Classes ค่ะ คลิกที่ Add New Class ค่ะ เสร็จแล้วคุณครูก็ พิมพ์ชื่อห้องเรียนคุณครูได้เลยค่ะ เมื่อได้ชื่อห้องเรียนแล้วนะคะ เราก็คลิกที่ Save Class ค่ะ ก็จะเจอห้องเรียนที่เราได้สร้างไว้แล้วนะคะ สมมติว่าเราอยากแก้ไขนะคะ เราจะมาแก้ไขโดยคลิกที่รูปเครื่องหมายดินสอแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เข้าไปแก้ไขได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิกที่ Save Class ได้เลยค่ะ หรือถ้าจะลบคลาสนี้ทิ้งเลยก็คลิกที่ Delete Class ได้เลยค่ะ ในที่นี้ขอ Save Class ไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะยังไม่มีจำนวนนักเรียนนะคะ ที่อยู่ในนี้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มนักเรียนลงไปเลยค่ะ แต่ว่าชั้นอื่นๆเนี่ยโสได้ทำการเพิ่มจำนวนนักเรียนไว้แล้วนะคะ ก็เลยจะมีจำนวนนักเรียนตรงนี้นะคะ เมื่อได้ห้องเรียนแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่ม นักเรียนกันค่ะ ซึ่งการสร้างข้อมูลผู้เรียนนะคะ เราจะสร้างได้ 2 วิธีค่ะสำหรับวิธีการแรกนะคะ เราจะเพิ่มผู้เรียนทีละคนค่ะ ให้คุณครู คลิกที่ Add New Student นะคะ เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลนักเรียนของคุณครูลงไปได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จ เราก็คลิกที่ ชั้นเรียนค่ะ หรือว่าห้องเรียนว่าจะให้เด็กคนนี้เข้าไปอยู่ใน ชั้นเรียนไหนนะคะ เมื่อกี้เราสร้างวิทยาการคำนวณนะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก หรือว่าจะ อยู่ในหลาย ๆ วิชานะคะ เราก็ติ๊กได้เลยค่ะ ว่าจะให้อยู่ชั้นไหน เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกที่ Save Student ได้เลยค่ะ อีกวิธีการหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่โสใช้นะคะ โสจะใช้วิธีการ import student from CSV ค่ะ ก็คือเราจะเอาข้อมูล นักเรียนจากไฟล์ที่เราได้ ทำการบันทึกไว้แล้วนะคะ คุณครูก็คลิกที่ import student from CSV ค่ะ แต่ว่าวิธีการนี้นะคะ เราจะต้องสร้างไฟล์ไว้แล้วนะคะ คลิกเลือกไฟล์ค่ะ อันนี้โสได้สร้างไว้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อได้เรียบร้อยแล้วก็คลิกที่ปุ่มอัปโหลดค่ะ ข้อมูลก็จะมาแล้วนะคะ คือข้อมูลที่โสได้สร้างไว้นะคะ จะต้องเป็นไฟล์แบบ CSV นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเลือก ช่องทางด้านซ้ายนะคะ ตามที่ระบบเขาต้องการนะคะ First name นะคะ โสก็จะมาเลือกเป็น first name นะคะ คือช่อง first name ช่องนี้นะคะ last name โสก็มาเลือกที่ last name เพราะว่าโสได้สร้าง ไฟล์ที่มันแมทกับที่โปรแกรมเขาต้องการแล้วนะคะ ส่วนอันอื่นๆ เราจะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้นะคะ แต่ระบบ ให้เรากรอกที่มีเครื่องหมายดอกจันแบบนี้นะคะ อันนี้โสจะ ใส่ student ID ไปอีกช่องหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ next ได้เลยค่ะ มีนักเรียน 17 คนนะคะ คลิกที่ return to student ค่ะ ก็จะมีนักเรียนเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ โสจะทำการแก้ไขนะคะ ให้ นักเรียนคนเมื่อกี้นะคะ อยู่วิชาไหนบ้างนะคะ ในที่นี้คือจะให้เป็นวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ คลิกที่คลาสนะคะ แล้วก็ Save Student นะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาคลิกที่ Classes ค่ะ เพื่อเช็คว่า เมื่อกี้ห้องเรียนป .4/1 วิชาวิทยาการคำนวณเนี่ย เราได้เพิ่มนักเรียนเข้าไป 17 คนเนี่ยมาหรือยังนะคะ ในที่นี้เห็นว่ามี 17 คนแล้วนะคะ แสดงว่าเราได้ทำการเพิ่มนักเรียนจำนวน 17 คนนะคะ เข้าไปในห้องเรียนป .4/1 วิชาวิทยาการคำนวณเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไฟล์ CSV นะคะ คุณครูบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าคือไฟล์อะไรนะคะ คุณครูก็สร้างไฟล์จากโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนของการบันทึกไฟล์นะคะ คุณครูก็ไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วก็คลิกที่บันทึกเป็นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็แค่เปลี่ยนมาเป็น CSV แค่นี้เองค่ะ แล้วก็คลิกบันทึกธรรมดานะคะ แค่นี้เองค่ะ ไฟล์ CSV นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นการดาวน์โหลดกระดาษคำตอบค่ะ คุณครูก็ไปคลิกที่เมนู Answer Sheet นะคะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกใช้ได้เลยค่ะ ระบบเขาก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะคะ เป็นแบบ PDF หรือเป็นแบบไฟล์รูปภาพนะคะ PNG ค่ะ จะมีแบบ 20 ข้อนะคะ 50 ข้อ 100 ข้อนะคะ คุณครูก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของคุณครูได้เลยค่ะ ถ้ามีข้อสอบ 40 ข้อเราก็ใช้ตัวเลือก 50 นี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามี 60 ก็ใช้ 100 อย่างนี้ค่ะสำหรับเวอร์ชั่นที่ทาง ZipGrade นะคะทำออกมานะคะ จะเป็นแบบเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบ 20 ข้อนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ ถ้าท่านใดอยากใช้ฉบับเวอร์ชั่นภาษาไทย ถ้าไม่อยากตกแต่งเองนะคะ โซได้ทำแล้วก็เอาไว้ใต้คลิปค่ะ คุณครูสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเวอร์ชั่นภาษาไทยไปใช้ได้เลยนะคะ โดยโสทำไว้แล้วคือเป็นแบบลักษณะนี้นะคะ มีแบบ 20 ข้อนะคะ 50 ข้อ แล้วก็แบบ 100 ข้อค่ะ สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยค่ะ จากด้านล่างของคลิปนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการสร้างเฉลยคำตอบหรือว่าคีย์นะคะ ทุกท่านจะต้องเข้าไปทำผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะคะสำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ZipGrade นะคะ ถ้าเป็นระบบ Android ก็เข้าไปที่ Play Store ค่ะ ถ้าเป็นระบบ iOS ก็เข้าไปที่ App Store ค่ะ อย่างเช่นเครื่องของโสเป็น iOS นะคะ โสก็จะจิ้มเข้าไปที่ App Store ค่ะ เสร็จแล้วก็ กดที่รับได้เลยค่ะ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ จะได้ไอคอนรูปแอปพลิเคชัน ZipGrade แบบนี้นะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไปในแอปพลิเคชันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราได้สมัครไว้แล้วใช่ไหมคะ ในที่นี้เราก็จะมาจิ้มที่ คือเรามีบัญชีไว้แล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ใส่อีเมลกับ password ลงไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะไปสร้างเฉลยคำตอบนะคะ โดยไปจิ้มที่ Quizzes ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไปคลิกที่ New ค่ะ เพื่อที่จะสร้างเฉลยข้อสอบอันใหม่นะคะ ตอนนี้เราจะสร้างเฉลยข้อสอบวิชาวิทยาการคำนวณป.4 นะคะ ตรงนี้ name นะคะ เราก็ใส่ชื่อลงไปค่ะ เสร็จแล้วเลือกว่าจะใช้กระดาษคำตอบนะคะ แบบไหนนะคะ ของโสใช้แบบ 30 ข้อนะคะ โสก็จะเลือก 50 ค่ะ แล้วก็เลือกห้องค่ะ โสจะเลือกเป็นป.4/1 วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Create เลยค่ะสำหรับการสร้างเฉลยคำตอบนะคะ จะมีอยู่2แบบค่ะ ก็คือแบบกดเลือกคำตอบนะคะ เราก็แค่ดูเฉลยของเราค่ะว่า ข้อไหนเฉลยอะไรนะคะ แล้วก็เอามือนิ้วจิ้มลงไปเลยค่ะ สามารถที่จะเลือกคะแนนได้นะคะว่าจะเลือกให้ข้อนี้กี่คะแนนนะคะ ก็แก้ไขเป็นถ้า2ก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลข2นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนก็ระบบเขาก็จะใส่เป็น1คะแนนมาให้โดยอัตโนมัตินะคะ ทั้งนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าในข้อนั้นมีคำตอบที่ถูกต้องหลายข้อนะคะ เราก็จิ้มไปหลายๆข้อได้ค่ะ อันนี้คือแบบที่1นะคะ ส่วนแบบวิธีที่2ก็คือการสแกนนะคะ การสแกนคำตอบลงไปนะคะ คือเป็นกระดาษคำตอบที่เราได้ฝนไว้แล้วนะคะ เราก็แค่สแกนค่ะ โดยคลิกที่ Scan for Key ค่ะ เมื่อสแกนเสร็จนะคะ โปรแกรมเขาก็จะ สแกนผลเอาคำตอบที่เราสแกนไว้นะคะ แล้วก็ Save New Key เสร็จแล้วก็เลือกว่าจะให้คำตอบข้อ ไหนกี่คะแนนนะคะ แล้วก็คลิก Continue ค่ะ เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะคะ อันนี้ค่ะ เมื่อกี้ที่เราสแกนเข้าไปจะออกมาประมาณนี้นะคะ เราสามารถมาแก้ point ในนี้ได้เลยค่ะ หรืออยากมาแก้คำตอบในนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ โซก็จะใช้วิธีการสแกนแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจะสะดวกดีนะคะ ทั้งนี้คุณครูก็เลือกใช้ตามแบบที่เหมาะกับตัวเองก็แล้วกันนะคะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการสแกนกระดาษคำตอบของนักเรียนของเรานั่นเองค่ะ เราก็คลิกที่ scan paper นะคะ แล้วก็เอาโทรศัพท์ของเราไปส่องที่กระดาษคำตอบของนักเรียนค่ะ โดยให้จุดสี่เหลี่ยมด้านขอบสี่มุมตรงกับกระดาษคำตอบของนักเรียนนะคะ เมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราสามารถที่จะมา review paper นะคะ รีวิวดูก็ได้นะคะ โดยจิ้มเข้าไปที่ review paper ตรงนี้นะคะ ก็จะแจ้งมาว่า คนนี้นะคะ ได้คะแนนเท่าไรนะคะ เต็มเท่าไรนะคะ แต่เนื่องจากว่าวิชาของโสเนี่ยมันไม่ตรงชื่อ เพราะว่าเด็กยังไม่ได้สอบนะคะ ก็เลยเอาของอีกชั้นหนึ่งมาลองทดลองทำให้ดูก่อนค่ะ เราก็สแกนจนครบนะคะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถที่จะมาดูที่ Item Analysis ได้นะคะ เป็นการวิเคราะห์ข้อสอบนะคะ ว่าค่าอำนาจความยากง่ายของข้อสอบเป็นยังไงบ้างนะคะ เสร็จสิ้นขั้นตอนการสแกนคำตอบค่ะ สุดท้ายนะคะ เราสามารถเรียกดูผลสรุปจากหน้าเว็บไซต์ของ ZipGrade ได้นะคะ โดยคลิกที่เมนู Quizzes นะคะ เสร็จแล้วเลือกวิชานะคะ สมมติเราจะดูวิชาพระพุทธศาสนานะคะ เราก็มาดูได้เลยว่า ผลสรุปเป็นยังไงนะคะ สกอร์อยู่ที่เท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ยังสามารถที่จะดาวน์โหลดเป็น PDF หรือว่า CSV ได้เช่นกันนะคะ เมื่อดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะออกมารูปแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบไฟล์ PDF ค่ะ โปรแกรมก็จะสรุปข้อมูลของนักเรียนแต่ละคนนะคะ มีแบบรูปภาพด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบ CSV ค่ะ เราก็ไปใช้ใน Excel ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะคะ ไม่มากก็น้อย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ